ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันหกร้อยสามสิบสามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บทที่ สามพันหกร้อยสามสิบ ดังนั้นเธอจึงอดที่จะถามสมิธไม่ได้ว่า ที่รักวันนี้คุณต้องคิดหาวิธีเอายาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนมาให้จิม ฉันเห็นแนวโน้มปัจจุบันของเขาถ้ากินอีกกล่องก็น่าจะสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ พูดถึงเรื่องนี้เธออดก็ที่จะสำลักไม่ได้ จิมมี่ไม่ได้นอนที่บ้านมาสามปีแล้ว เนื่องจากจิมมี่ได้เข้าสู่ช่วงวิกฤตนานแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากการดูแลของโรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะไปยุโรปเพื่อเข้ารับการรักษา ก็ต้องเดินทางออกจากโรงพยาบาลมุ่งสู่สนามบินโดยตรง จากนั้นขึ้นเที่ยวบินเช่าเหมาลำทางการแพทย์แบบพิเศษบินตรงไปยังยุโรป ดังนั้นสำหรับเจนนี่ เธอจึงหวังว่าจะสามารถพาลูกชายกลับบ้านได้ และในความเห็นของเธอตราบเท่าที่การติดตามการรักษาสามารถรับประกันได้ว่าลูกชายจะได้รับยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียน เขาก็สามารถออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ ท้ายที่สุดในสายตาของเธอตอนนี้ ความน่าเชื่อถือของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนนั้นเหนือกว่าโรงพยาบาลมาก คืนนี้เมโยคลินิกไม่หลับไม่นอนตลอดทั้งคืน ข่าวคราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของจิมมี่และยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนจากเมโยคลินิกได้แพร่กระจายไปสู่ระบบการแพทย์ทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว ก่อนรุ่งสางโรงพยาบาลชั้นนำสถาบันวิจัยทางการแพทย์ และบริษัทวิจัยด้านเภสัชกรรมเกือบทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาล้วนได้ยินข้อความที่น่าตกใจนี้ เพียงแต่ว่าพวกเขาได้ยินแค่ข่าวลือเท่านั้น ยังไม่เห็นข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นทุกคนจึงยังคงสงสัย ท้ายที่สุดแม้ว่ามะเร็งได้ถูกพิชิตมาหลายปีแล้ว กลับไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้ แต่เมื่อมะเร็งระยะสุดท้ายสามารถรักษาให้หายขาดนั่นหมายความว่ามะเร็งได้ถูกพิชิตอย่างแท้จริง สมิธได้ผ่านประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อค่ำคืนนี้ ขณะนี้มุมมองทั้งหมดของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เวลานี้เขาต้องการพบเว่ยเลี่ยง คำนับเขาสองครั้งก่อนแล้วตบตัวเองแรงๆสักสองสามที จากนั้นค่อยขอยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนกับเขาเพิ่ม เขามองดูเวลาเมื่อเห็นว่าหกโมงเช้าแล้วจึงพึมพำ ฉันเดาว่าคุณเว่ยน่าจะตื่นแล้ว ฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ พูดจบเขาก็ควักโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดโทรหาเว่ยเลี่ยงทันที เช่นเดียวกับเมื่อคืนนี้โทรศัพท์ของเว่ยเลี่ยงยังคงแสดงว่าปิดอยู่ เขาวางโทรศัพท์ลงแล้วพูดอย่างเคอะเขิน มือถือของคุณเว่ยยังคงปิดอยู่ ฉันเดาว่าเมื่อวานเขาอาจจะโกรธฉัน เจนนี่พูดอย่างโกรธเคืองว่า เป็นใครใครก็โกรธคุณคนเขาเดินทางไกลมาเพื่อมอบยาดีๆแบบนี้ให้คุณ ปรากฏว่าคุณไม่รู้ดีรู้ชั่วกลับเสียดสีเยาะเย้ยคนอื่น ถ้าหากเป็นฉัน ฉันคงจะเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของคุณเข้าบัญชีดำไปแล้ว ฉิบหายแล้วจู่ๆสมิธก็พูดด้วยความตื่นตระหนกเขาคงไม่ได้เพิ่มฉันเข้าบัญชีดำจริงๆใช่ไหม เจนนี่ถามอย่างร้อนรน แล้วจะทำยังไงกันดีการติดตามการรักษาและการฟื้นตัวของจิมมี่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับยาตัวนี้ สมิธเอามือจับคางเดินไปมายิ่งคิดก็ยิ่งกังวลเขากลัวมากที่สุดว่าเว่ยเลี่ยงจะหยุดให้ความสนใจตัวเองเพราะความโกรธ หากเป็นแบบนี้การติดตามการรักษาของลูกชายอาจจะไม่สามารถทานยาได้ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า ฉันจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่สถานีตำรวจ ดูว่าจะสามารถหาโรงแรมที่เขาพักอยู่ได้หรือไม่ ฉันจะไปขอโทษเขาถึงประตูด้วยตัวเอง เจนนี่เองก็รู้สึกว่านี่เป็นทางออกเดียวในการแก้ปัญหา จึงรีบพูดว่า งั้นฉันจะไปกับคุณ สมิธรีบพูด คุณไม่ต้องไปหรอก ถ้าจิมมี่ตื่นขึ้นมาไม่เห็นพวกเราอาจจะกังวลได้ คุณอยู่กับเขาที่นี่เถอะ อีกอย่างลูกสาวยังต้องการคนดูแล เจนนี่มองดูลูกสาวตัวน้อยที่กำลังหลับอยู่บนโซฟาตัวข้างๆแล้วเตือนอย่างช่วยไม่ได้ว่า เมื่อคุณไปเยือนเพื่อขอโทษคุณต้องละทิ้งนิสัยเย่อหยิ่งของคุณ ยิ่งไม่ต้องแสดงออกถึงสิ่งที่คุณเรียกว่าความรู้อย่างมืออาชีพต่อหน้าคนอื่น คุณต้องใช้ทัศนคติที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดเพื่อขอการอภัยจากอีกฝ่ายเข้าใจไหม เข้าใจ สมิธพูดโดยไม่ลังเลว่า ฉันขอสาบานต่อพระเจ้าว่าจากนี้ไปจะไม่ดูหมิ่นการแพทย์แผนตะวันออกเจนนี่พูดอีกครั้ง ใช่แล้ว ฉันได้ยินมาว่ามารยาทที่สำคัญที่สุดของคนหัวเสี้ยคือการคุกเข่าทั้งสองข้าง วิธีที่ดีที่สุดคือคุณควรคุกเข่าลงบนพื้นและขอโทษทันทีที่คุณพบหน้าอีกฝ่าย สีหน้าของสมิธดูหดหู่อย่างยิ่ง เขาโพล่งออกมาว่า บ้าจริง เจนนี่ คุณเป็นภรรยาที่ดีของฉันจริงๆ ให้ฉันคุกเข่าให้คนอื่นเนี่ยนะ เจนนี่เอ่ยเสียงเย็น คนอื่นช่วยชีวิตลูกชายคุณ ให้คุณคุกเข่าให้คนอื่นแล้วยังไง ฉันจะบอกอะไรคุณให้ หากเพราะคุณเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การที่จิมมี่ไม่สามารถรับยารักษาติดตามผลได้ ฉันจะหย่ากับคุณแน่นอน เพราะฉันเพียงพอแล้วกับคนที่เกินเยียวยาอย่างคุณ สมิธกล่าวอย่างเขินอาย ได้ได้ได้ คุณพูดอย่างไรฉันก็ทำอย่างนั้น รอเมื่อฉันพบกับเว่ยเลี่ยงแล้วจะคุกเข่าให้เขาเป็นอย่างแรก เจนนี่กล่าวเสริมอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วคุกเข่าแล้วอย่าลืมโค้งคำนับด้วยนะ ฉันคิดว่ามารยาทแบบนี้เป็นที่นิยมในหวาเซี่ยบทที่ สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ในเวลานี้สมิธไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเว่ยเลี่ยงไม่แม้แต่จะปล่อยให้เขาได้มีโอกาสคุกเข่าและคำนับขอโทษ ในขณะนี้เว่ยเลี่ยงกำลังอยู่บนเส้นทางบินกลับจินหลิง แม้ว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเย่เฉินจะไม่เร็วเท่าคองคอร์ด แต่การตกแต่งภายในนั้นไม่ได้แย่ไปกว่าของคองคอร์ดเลย ขณะนี้เว่ยเลี่ยงกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องบนเครื่องบินที่หรูหรายิ่งกว่าห้องพักระดับห้าดาว ย่อมไม่มีความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากตลอดการเดินทาง ในทางกลับกันสมิธเริ่มมองหาความสัมพันธ์ของตัวเองกับกรมตำรวจวอชิงตันตั้งแต่เช้า เพื่อสืบหาที่พักของเว่ยเลี่ยงในทุกที่ เพราะเขารู้แค่วิธีออกเสียงชื่อเว่ยเลี่ยง แต่ไม่รู้ว่าจะสะกดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างไร ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการสืบหา ต่อมาเพื่อนที่สถานีตำรวจใช้วิธีคัดกรอง โดยการนับข้อมูลทางสถิติของนักเดินทางชายชาวหวาเซี่ยทุกคนที่เช็คอินในกรุงวอชิงตันเมื่อวานนี้ สมิธนั่งหน้าคอมพิวเตอร์และดูภาพทีละภาพด้วยตัวเอง หลังจากเฝ้าดูติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดก็ได้รับการยืนยันทั้งโรงแรมและหมายเลขห้องจริงที่เว่ยเลี่ยงเข้าพักเพื่อนจากสถานีตำรวจช่วยโทรศัพท์ จากนั้นก็ตบไหล่สมิธพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไป ฉันสอบถามกับทางโรงแรมแล้ว ผู้ชายชื่อเว่ยเลี่ยงคนนี้ได้จองห้องพักเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นเขาจะไม่ออกจากวอชิงตันภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน สมิธถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบพูดว่า ขอบคุณพีทวันหลังฉันจะเชิญคุณไปดื่ม อีกฝ่ายยิ้ม ไม่ต้องเกรงใจมากขนาดนั้นให้ฉันไปกับคุณไหม สมิธโบกมือปฏิเสธ ไม่ต้องไม่ต้องฉันแค่จะไปขอโทษถ้าพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยกลัวว่าอีกฝ่ายคงคิดว่าฉันจะใช้สิ่งนี้ข่มขู่เขา ก็ได้ อีกคนพยักหน้าพลางพูดว่า แล้วฉันจะทักทายผู้ดูแลโรงแรม เผื่อว่าทางโรงแรมจะไม่ให้คุณเข้าไป ตกลง สมิธออกจากสถานีตำรวจแล้วขับรถของตัวเองมุ่งตรงไปยังโรงแรมที่เว่ยเลี่ยงพักอยู่ เมื่อถึงโรงแรม เขาก็แจ้งชื่อของตัวเองกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ได้รับข้อความจากเจ้าหน้าที่ตำรวจล่วงหน้าช่วยเขารูดบัตรเพื่อกดลิฟต์ขึ้นไปยังห้องพักเมื่อมาถึงประตูห้องของเว่ยเลี่ยง สมิธรู้สึกประหม่ามากเขากลัวว่าเว่ยเลี่ยงจะปิดประตูทันทีที่เห็นเขา หรือบางทีเว่ยเลี่ยงอาจจะมองผ่านช่องตาแมว และเมื่อเห็นว่าเขาอยู่ด้านนอกเว่ยเลี่ยงจึงไม่แม้แต่จะเปิดประตู หลังจากลังเลอยู่นานตรงประตูห้อง เขาก็ทำได้เพียงบังคับตัวเองให้กดกริ่งหน้าห้อง กริ่งประตูดังขึ้นสามครั้งและภายในไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ สมิธจ้องไปที่แสงน้อยในช่องตาแมว หากมองเข้าไปในช่องตาแมวจากภายนอก แน่นอนว่าจะมองเห็นอะไรไม่ชัดเจน แต่สามารถเห็นแสงสว่างภายในได้ สมิธต้องการใช้การเปลี่ยนแปลงผ่านแสงอันน้อยนิดนี้ในการพิจารณา เพื่อให้แน่ใจว่าจริงๆแล้วมีคนอยู่ข้างในหรือไม่ เพียงแต่กดกริ่งประตูหลายครั้งแล้ว แสงอันน้อยนิดจากช่องตาแมวก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สมิธแปลกใจเล็กน้อยพลางคิดในใจว่า เป็นไปได้ไหมว่าเว่ยเลี่ยงคนนั้นยังคงหลับอยู่ ฉันกดกริ่งประตูตั้งหลายครั้งแม้แต่หมูก็ควรจะตื่นได้แล้ว คิดถึงตรงนี้สมิธจึงทำได้เพียงกดกริ่งที่หน้าประตูต่อไป ทั้งยังเคาะประตูอย่างแรงพลางตะโกนว่า คุณเว่ยฉันเองฉันชื่อสมิธคุณตื่นหรือยัง ในห้องยังคงนิ่งเงียบไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ